สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ เช้านี้ก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะครับว่า เรามีการพัฒนานะครับ อุปกรณ์เพื่อจะมาช่วยให้ผู้ประกอบการทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตู้ควบคุมนะครับ ตู้ควบคุมหรือว่าเราเรียกว่าตู้ control control เฉพาะระบบผลิตน้ำนะครับ ระบบเครื่อง อาร์ โอ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาดูได้ว่าเรา เหมือนว่าเราทำรีวิวไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ที่มาพูดคุยก็ อยากจะให้เห็นว่าเพิ่งสั่งตัวหน้าจอ ทัชสกรีนนะครับ ที่เขาเรียกตัว HMI นะครับ ตัวนี้ครับ แน่ ขนาด เจ็ด นิ้วนะ ตั้งใจว่าจะมาใส่แทนตัวนี้ มาใส่แทนตัวนี้นะครับ เพื่อให้ง่าย ในการดูสถานะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีสัญญาณ Wi-Fi สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ ทำเป็น IoT Internet of Things ได้นะ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะ control เราก็จะลดตัวนี้ไปนะครับ ปุ่มพวกนี้ก็จะมาอยู่ในนี้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงนะครับ ตู้นี้นะครับก็เป็นวงจร รีเลย์นะครับ รีเลย์เท่านั้นเองนะครับ อยากให้ดูชัดๆนะครับ เป็นวงจรรีเลย์ สายพวกเยอะๆพวกนี้ก็จะหมดไปนะครับ ก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ดีก็คือทำให้ทุกอย่างดูง่ายขึ้น ออนไลน์ผ่านมือถือก็ได้ แต่ไม่ดีก็คือเสียตังค์เพิ่ม แต่สำหรับคนที่จะพัฒนานะครับ ก็ แนะนำ นะ อุปกรณ์พวกนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ รีเลย์นะครับ มี timer สามตัวนะครับ ถ้าเราใช้ตัว PLC นะครับ ก็จะช่วยได้ เนี่ย ตัวพวกนี้นะครับ รีเลย์พวกนี้ก็จะตัดไปได้นะครับ แต่ตัวนี้ยังต้องอยู่ ตัวนี้เป็น Phase Protection นะครับ Check Over Under Voltage ตัวนี้เป็น Magnetic นะครับ เป็น Overload ยังไงก็ยังจำเป็นต้องอยู่นะครับ ก็เห็นไหม ถ้าเรา ประกอบมาตัวนี้มันก็จะยื่นเข้ามาในนี้นะ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ชอบพัฒนานะครับ จะบอกว่าขายดีไหม ถ้าสนใจก็ยินดีนะ ก็อยากทำระบบดีๆนะ ให้ดูนะ มันก็สวยอีกแบบนะ แต่ไฟข้างบนสถานะก็ต้องติดไว้เพื่อให้เห็นว่า เออ มีไฟเข้านะ ข้างล่างนี้ทำไว้เผื่อสำหรับระบบ หน้าจอมีปัญหา เราก็ตั้ง ตัว Auto Manual สามารถที่จะรันได้นะครับ เราทำเป็นสองระบบได้ สนใจนะครับ ก็ ก็ทักได้นะ ทำด้วยความสนุกนะครับ
เคลียร์จากการทำงานอย่างนี้ค่ะ